แอนทองลั่นปิดอู่ถาวร เอหลงลูกวงเล็บหมามาก ถึงขั้นพานอนด้วย แฉกับเจมส์จิ บอกถูกหลอกมายิม แฉมาแฉกับผู้จัดคนเก่ง แอนทองประสมสวนกับหลังพระเอกดังเจมส์จิรายุ โพสต์สาเหตุที่เข้าแก๊งออกกำลังกายกับนางเอกรุ่นพี่ เพราะถูกหลอกมา แจ้งความจริงคือเทรนเนอร์ฝรั่งนัดคิวตน6โมงเช้าและนัดเจมส์จิ6โมงเย็น แต่เจมส์ดันโผล่มาเช้าเองตอนขาตน บอกเจมส์ดูเวลา AM กับ PM ให้เป็นด้วย แล้วมาโพสต์โบยโทษตนจะแซวรุ่นน้องไปตลอดเรื่องนี้ เพราะวันนั้นตนต้องยอมให้ร่วมคลาสด้วยเลย ไม่ได้ train เต็มที่แต่ชื่นชมความวินัยของหนุ่มเจมส์ใช้เวลา train เพียง 2 เดือน ก็หุ่น lean หุ่นดี หล่อขึ้นกว่าเดิม จนเทรนเนอร์ยังชมถึงวินัย ผู้จัดคนเก่งยังเผยอีกว่าตนไม่ได้มีลูกเป็นคน แจ้งที่คุณแฟนโพสต์มีสมาชิกใหม่เพิ่มอีกหนึ่งคือน้องหมาตัวแรกในชีวิต ไปรับเองถึงฟาร์มที่เขาค้อด้านคู่ชีวิตอย่างคุณเอหลงน้องหมามากถึงขั้นพาขึ้นนอนด้วย แถมขึ้นไปนอนกัน2คน ทิ้งตนไปเลย ขนาดตนยังไม่คิดว่าจะเอาเข้านอนด้วย เพราะกลัวน้องกวนเวลาพักผ่อน แต่ก็เป็นความสุขที่เติมเต็ม ถือว่าคิดไม่ผิดที่รับมาเลี้ยง ส่วนลูกจริงๆนั้นปิดอู่ถาวร ชีวิตนี้ไม่คิดมีแล้ว เพราะไม่หวังแล้ว รอเลี้ยงลูกหมากคิม เลี้ยงหลานๆดีกว่า